กราบสวัสดีน้านักตกปลาครับ เดี๋ยววันนี้เลาะหมายห้วยหมายนากัน ลองเราดูนาบิ้งนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นบึงนะฮะ ลองตีกันดูว่ามันจะมีตัวไหม โอ้บังเอิญเจอคอกครับ นี่เลย โอ้โหกระสนั่นเลย เจอคอกนะฮะ ขัดแล้วครับ วัด โดนครับ โอ้โห ไม้ที่สองครับ ตัวใหญ่เลย โอ้โห เห็นมันขึ้นกัดลูกปลาอยู่นะฮะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราสอนให้มัน เจ็บปากสักนิดหนึ่ง นี่ฮะตัวใหญ่ๆ โอ้โหอ้วนๆเลย เดี๋ยวปล่อยนะครับตัวนี้ ให้มันไปเลี้ยงลูกต่อนะ ที่ตกมันเนี่ยก็เพราะว่า มีหลายๆคนนะที่เขา เข้ามาแล้วเขาชอบตกปลาช่อนเนี่ย ตกพวกแม่คอกเนี่ยครับ ผมก็เลย ให้มันเจ็บตัวซะหน่อย มันจะได้กัดเหยื่อยากขึ้นนะกับคนอื่นนะฮะ เดี๋ยวปล่อยครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามกันด้วยนะครับ